สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินนะครับเขียนลงเว็บไซต์ ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เมื่อเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะครับชื่อเรื่องว่ายุคดราม่าครองเมือง บอกว่ายี่เกกับสังคมไทยเป็นของคู่กันฉะนั้นไม่ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นยี่เกต้องเกิดตามเป็นเงา เผอิญยุคนี้เป็นยุคไอทียี่เกจึงพัฒนาเป็นดราม่า ของพวกขยะที่หวังอับราคาตัวเองทางปั่นข่าวแบบโง่ๆดารานางงามประเภทสวยแต่ซามสมองกลวงพวกหนึ่งนักวิชาการโฆษกพรรคการเมืองประเภทปากอ้าทีไรวัวควายเป็นฝูงอีกพวกหนึ่งสามนิ้วสามสัตว์ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งโตยิ่งดักดานฉลาดในภาษาอังกฤษ NGO คือโง่ครอบงำอีกพวกหนึ่งและกระแดะข่าวไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาอ่านก็ไม่อ่านแต่เม้นเสรอโพสเสรอตามเขาสั่งได้ทุกเรื่องอีกพวกหนึ่งดังนั้นจึงไม่แปลก สถิติผู้ใช้อินเทอร์เน็ตสูงที่สุดในโลกผลสำรวจออกมาคือประเทศไทยก็ขนาดมีคนเสนอให้กระทรวง DES ปิดเว็บพรฮับพวกสสก้าวไกลและ3นิ้ว3สัตว์ยังออกมาต่อต้านว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพผสมเข้ากับกระบวนการ3สัตว์3นิ้วต้องปั่น hate speech ติดแฮชแท็กให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทุกวันต้องปั่นข่าวธนาธรเก่งนั้นอัจฉริยะนี่อินเตอร์โนนสู่ความเป็นนายกของคนรุ่นใหม่แม้ไปไม่ถึงดันให้เป็นนายกโซเชียลตลอดกาลก็เอาแล้วตอนนี้ต้องปั่นเพิ่มอีกเจ้าคือปั่นธนาธรเป็นนายกโซเชียลแล้วยังต้องปั่นโทนับของแก๊งแคร์เหรอเป็นนายกคลับเฮา ด้วยแถมยังต้องตามจับทุกอิริยาบถนายกทุกนโยบายทุกคำสั่งทุกงานของรัฐบาลและทุกคำพูดนายกมาตัดตอนแต่งคำแปลงประเด็น เป็น hate speech เป็นข่าวปั่นเพื่อใส่สอดหยอดเสียบเสียมและแซะจริงในเท็จเท็จในจริงให้คนด่านายกด่ารัฐบาลแค่นั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟริมหาดรอรับเที่ยวบินภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มันก็ปั่นไม่สวมหน้ากากดื่มกาแฟนายกยิ้มนายกหัวเราะก็ดราม่ากรุงเทพคนติดโควิดมีคนตายแต่นายกหนีมาระเริงหน้ารื่นริมหาดแล้วก็ปั่น hate speech ติดแฮชแท็กรัฐบาลฆาตกรทุกเรื่องแม้กระทั่งไฟไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกที่บางพลีมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากรู้ได้ว่ามันเกิด ที่ไหนตอนไหนเมื่อใดแต่สสผู้นำ3นิ้วอีง่าวสามชงไอ้งั่งโชว์ตอบบ้างนางงามนางซามเครือกันดราม่าสร้างประเด็นปั่นกระแสถึงขั้นเพ้อเจ้ออยากเอาสลิ่มไปเผาในกองเพลิงบ้างน่าเสียดายที่เอาเงินไปทำหน้าถ้านางเอาไปทำนิสัยมูลค่าความเป็นสาวจะสูงแบบนี้เลยต่ำไล่เลี่ยเตี้ยหลังม็อบไปเลย เรื่องนายกออกไปน่ะมันเหยรู้ไหมพวกกระสันเสียบแทนทั้งหลายไม่ต้องกระสันหรอกมานี่เอียงหูมาใกล้ๆจะกระซิบบอกให้จะให้หายกระสันกระเสือกกันสักทีและคนและพรรคร่วมประเภทมนุษย์สองหน้ารู้ไว้ด้วย4น่ะไม่จำเป็นต้องมา2 บวก 2หรอกจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ไม่จำเป็นต้องมี2ล้อล้อเดียวก็วิ่งได้ไม่เคยเห็นกันหรือบิลเลียดใครว่ากลมรู้ไว้ด้วยสิ่งไหนกลมสุดสิ่งนั้นเหลี่ยมมากสุดเหลี่ยมจะมากได้ต้องมาจากเหลี่ยมตัดเหลี่ยมขึ้นไปได้มากที่สุดฉะนั้นอย่าพยองแล้วทำแอคอาร์ตขาดพรรคกูตู่พังนั่นโง่คิดไม่ใช่ใครควรคิด120 วันเปิดประเทศนายกประกาศนึกว่านายกกินยาผิดแล้วมาพูดงั้นหรือ120 วันก็คือ4 เดือนจากกรกฎาสิงหากันยาตุลา120 วันก็เข้าพฤศจิกาพฤศจิกาทั้งพรรคฝ่ายค้านที่แช่งชักด้วยรอคอยทั้งพรรคร่วมรัฐบาลที่ต่อหน้ามาพรับลับหลังตะโกตอบสิว่าพฤศจิกามีอะไรก็มีลอยกระทงเดือน12ไงล่ะทำเป็นงงไปได้แล้วเกี่ยวอะไรกับการออกไม่ออกของนายกคนท้อง9 เดือนถึงคลอดใช่ไหม ถ้าอยากรู้ ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายท้องได้5 เดือนไปอัลตราซาวด์ดูเพศก็รู้แล้วท้องรัฐบาลนี้ก็เหมือนกันเข้าปีที่3แล้วแค่ตาซาวก็อนุมานได้แล้วว่าที่ดุกดุกในท้องนายกนั่นน่ะดุกดุกแบบยุบหนอพองหนอหรือดุกดุกแบบอยู่ต่อกวนตีนกวนใจพวกตะกายเมืองไปเรื่อยๆเพโป๊กเกอร์ ไพ่5ใบหงายให้ดูแต้มแล้ว4ใบก็เหมือนรัฐบาลในปีที่3ของนายกประยุทธ์ตอนนี้ใครจะสู้ใครจะถอยถ้ามั่นใจหน้าไพ่ในมือตัวแล้วก็เชิญซื้อไพ่ใบสุดท้ายกันให้มิดด้ามไปเลยผมแค่อยากดูเฉยๆไม่ตื่นเต้นกับการลุ้นใดๆแต้มทิพย์ผมไม่รู้รู้เพียงว่าตาทิพย์ผมมีและมองทะลุไพ่ใบที่5ของนายกหลังครบ120วันว่าความผันแปรจะเกิดก็เท่านั้นนกเขาก็คนมีความปรารถนาดีต่อกันมาก่อนจตุพรก็เคยกินข้าวกันแม้หนเดียวก็ไม่ต่างข้าวเหนียวเม็ดเดียวเพราะแล้วปลูกได้เขียวทั้งประเทศเลิกเหอะแล้วมากินข้าวเล่าอดีตเคล้าน้ำตะไคร้ใส่กัญชา5ต้นกันมองไปข้างหน้าว่าจะช่วยพัฒนาบ้านเมืองของพวกเราแบบไม่ทำบ้านเมืองให้ชอกช้ำด้วยกันได้ทางไหนบ้างโดยไม่แยกพวกแยกสีแยกฝ่ายเพราะคนเราไม่ใช่ม้างัวควายสวมกระบังตากินฟางแห้งด้วยเห็นสดผนึกรวมกันเป็นหนึ่งเพราะถึงอย่างไรไทยก็ตัดขาดจากไทยด้วยกันไม่ได้ สุขกันบ้างทุกข์กันบ้างพอใจกันบ้างไม่พอใจกันบ้างก็ค่อยๆคุยกันเชิญนายกมาล้อมวงเล่านิทานสู่กันฟังถ้าทุกคนจิตตรงเข็มทิศประเทศก็เดินมาทับกันได้ไม่แปลกรวมเป็นไทยกันไว้ถึงอย่างไรชั่วดีที่ห่างมันก็ดีแยก ดีกว่าแยกไทยออกจากเป็นไปไม่ได้แล้วยังจะทำให้ชาติบ้านเมืองเราถอยหลังกลับไปสู่สภาพเดิมเดียวกับพม่าเมืองแตกขณะนี้นอกจากดราม่าในประเด็นที่คุยมาเหล่านี้แล้วตอนนี้โควิดถอยทับไปรอบแรกมันกลับไประดมพรรคพวกมันสายพันธุ์เดลต้า ย้อนกลับมาตีกระหน่ำซ้ำเรารอบ3รอบ4ดราม่าสังคมการเมืองชิงเมืองก็ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้เกิดดราม่าหมอการค้าขึ้นมานี่ซีมันไร้สาระน่าสะอิดสะเอียนสิ้นดีหมอในจิตสำนึกคนไทยคือเทพผู้ทรงคุณจริยธรรมสำนึกเพื่อการมีให้ต่อมนุษยชาติคนอายุ100 ปีนอกจากพระที่สองมือพนมก้มศีรษะให้ก็มีแต่หมอเท่านั้นจิตเดิมแท้ของหมอแท้ตอนนี้ทุกลมหายใจจะทำยังไงให้ได้วัคซีนมาเพื่อเพื่อนมนุษย์แต่กลับมีหมอคนหนึ่งด้วยจิตเดิมแท้เฉพาะตัวทุกลมหายใจกลับคิดจะทำยังไงให้ได้วัคซีนมาขายเพื่อนมนุษย์ในเชิงพาณิชย์หมอพ่อค้าเมื่อเห็นโควิดแปรทับเป็นเดลต้าซิโนแวคที่เคยชมว่าเป็นน้ำหยดแรกในเมืองแล้งจากจีนหยาดหยดยังชีวิตยังด้อยค่าเกรดซีไม่มีประโยชน์จากนั้นก็ตีป่าต้อนสัตว์ที่แตกตื่นให้มาเข้าตาข่ายที่เขาดักให้คนไปจองซื้อวัคซีนโมเดอร์นาที่เขาจะสั่งซื้อมาฉีดแล้วตวาดด่ารัฐบาลด่าองค์การเภสัชกรรมผิดพลาดล่าช้าเอาแต่วัคซีนไม่ดีมาฉีดให้ประชาชนเขาสั่งซื้อ5ล้านโดสพร้อมเอาเงิน 15,000 ล้านบาทมาวางให้องค์การเภสัชกรรมเพื่อสั่งซื้อให้เขาคือพวกกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเภสัชก็ล่าช้าจากเมษาป่านนี้ยังไม่ได้สั่งซื้อ ให้เขาว่างั้น แถมเกลี้ยกล่อมองค์การเภสัชเขาให้คนสั่งจองที่โรงพยาบาลเขาโดสละ 1,700 บาทแล้วทางด้านองค์การเภสัชออกข่าวต้นทุน 1,100 บาทเท่ากับองค์การเภสัชไปฉีกหน้าฉีกราคาเขาทำนองนั้นคนที่เชื่อดราม่าหมอก็ด่ารัฐบาลด่าองค์การเภสัชยับเยินว่ามีนอกมีในสั่งแต่ซิโนแวคไม่สั่งไฟเซอร์โมเดอร์นาประเด็นเรื่องนี้ก็มีว่าเงิน 1,500 ล้านบาทที่คุยมา พร้อมกับวางในการสั่งซื้ออยู่ไหนเอามาให้องค์การเภสัชเขาหรือเปล่าก็เปล่าก็สั่งซื้อแต่ปากลอยๆสัญญาไม่ยอมทำ เงินก็ไม่มาไม่มีพูดแต่ว่าองค์การเภสัชกรรม ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมหมอวิทูลมันลูกศิษย์ผมแบบนี้ใครเขาจะไปสั่งซื้อให้ล่ะสั่งซื้อไปแต่ไม่มีเงินไปอย่าว่าแต่คนเลยควายมันยังไม่ร้องมมมมทีคนไปจองวัคซีนที่โรงพยาบาลทำไมเก็บเงินเขาก่อนล่ะไม่รอฉีดก่อนค่อยจ่ายล่ะมันก็ทำนองเดียวกันให้องค์การเภสัชเขาสั่งมาให้แต่เงินไม่ให้และจะเอาเงินจากไหนไปมัดจำเล่นจับเสือมือเปล่า ทุนก็ไม่ยอมจ่ายให้คนทำงานจ่ายก่อนแถมต้องรับผิดชอบปัญหาทั้งหมดส่วนตัวเองได้ของถูกเอาไปขายบวกค่าบริการแพงๆไม่ต้องลงทุนสักบาทเพราะทุกโดสเก็บเงินจากคนจองล่วงหน้ามาจ่ายสบายแบบเขี้ยวงงเมืองไทยนี่มีผีบุญมาทุกยุคตั้งแต่อยุธยายันรัตนโกสินทร์สมัยจอมพลสฤษดิ์ก็มีผีบุญถูกจับยิงเป้าไปสมัยนี้ไม่มีผีบุญมีแต่ปีศาจเสื้อกาวไม่น่ากลัวแต่น่ารังเกียจนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 ครับ